อารมณ์ที่คุณยังไปไม่ถึงเอาอย่างเงี้ยเมื่อกี้โค้ชตุ๊กตามีคำพูดหนึ่งว่า หลังจากที่จูนแล้วใช่ไหม
อืม
จำไหมวันนั้นที่จูนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยน แต่ตอนที่จูนเนี่ยได้ไปเจอเวอร์ชั่น
ค่ะ
ได้ไปเจอเวอร์ชั่นตัวเองเวอร์ชั่นหนึ่ง แล้วมันเกิดความประทับใจ
ประทับใจ
ไอ้ตรงประทับใจชื่นชมยินดีว้าวเนี่ยและดันเป็นตัวเราพอเกิดความชื่นชมยินดีเสร็จปุ๊บเนี่ย
มันว้าว
พลังงานตรงนั้นน่ะไหลเลย ไหลมาหาเราพอไหลมาหาเราเสร็จปุ๊บแล้วเราฝึกมาเรามีความมุ่งมั่นเรามีสภาวะจิตที่พร้อมจะรับเนี่ยจำได้ไหม
อืม
เวลาที่เรานอนหลับและคุณฝันว่าคุณได้รับอะไรดีๆอ่ะ
อืม
และตื่นเช้ามาคุณมีความสุขเลยจูนจิตมันเป็นอะไรที่ละเอียดลึกซึ้งกว่านั้นแต่ประเด็นคือความฝันที่คุณฝันนะสมมติว่าคุณฝันว่าคุณถูกหวยคุณฝันว่าคุณขับรถเนี่ย แต่จิตมันยังเชื่อว่าเป็นความฝัน จิตมันยังไม่หลุดพ้นจากสภาวะที่ถูกอารมณ์เดิมครอบงำแม้แต่ในความฝันเพราะเราไม่ได้ฝึกสติดังนั้นเวลาที่เราฝันว่าเราโชคดีเราได้รับนู่นนี่นั่นเราตื่นขึ้นมาเราจะมีความดีใจอยู่แป๊บหนึ่งจิตใต้สำนึกกับจิตเหนือกับจิตสำนึกเนี่ยมันจะสื่อสารกันและตกลงกันว่าไม่ใช่ความจริง เพราะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณตื่นนอนคุณดีใจแป๊บหนึ่งก็จะหายไปและคุณก็จะใช้ชีวิตปกติแต่ของโค้ชตุ๊กตาจะต่างกันไป เพราะในสภาวะที่โค้ชตุ๊กตาเห็นภาพตัวเองในอดีตซึ่งในระหว่างการจูนมันมีจิตประเภทหนึ่งที่เข้ามา ทำการด้วยก็คือจิตเหนือสำนึก เวลาที่จิตเหนือสำนึกเข้าไปอยู่ในการจูนมันจะทำให้3ที่ว่าตรีเอกานุภาพรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็คือจิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตเหนือสำนึกมันจะทำให้จิตสำนึกซึ่งจิตสำนึกเนี่ยคุณปรารถนาอะไร ที่มันสำเร็จช้าเพราะจิตใต้สำนึกมันต่อต้านโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่ตอนที่เราจูนเนี่ยนะครับจิตสำนึกคุณปรารถนาอะไรล่ะคุณยังรู้ตัวว่าคุณปรารถนาอะไรคุณมาจูนเพราะคุณต้องการอะไร นะครับแต่จิตใต้สำนึกเขาไม่ต่อต้านแล้วเขางีบไปพักหนึ่ง มันทำให้คุณได้เจอกับสิ่งที่เหนือกว่า ที่เรียกว่าจิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกนั่นคือตัวตนที่แบบคุณจะเข้าไปสู่เอกไปสู่พหุจักรวาลที่แบบว่ามันมีตัวคุณที่หลากหลายอันนี้จิตสำนึกคุณต้องการเวอร์ชั่นที่สำเร็จใช่ไหมคุณเอ๋ยคุณรู้ไหมว่าในเวอร์ชั่นความเป็นคุณนะ มันไปสุดๆเป็นอภิมหาเศรษฐีก็ยังได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลย อยู่ที่เรากล้าคิดไหมล่ะจิตสำนึกที่มันสั่นสะเทือนฝึกเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับตรงนั้นอย่างโค้ชตุ๊กตาไปเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยจิตมันเชื่อเลยว่าจริงเพราะในกระบวนการนั้นมันมีคลื่นความถี่ของจิตเหนือสำนึกมันจะไม่มีคำว่าฝัน ฉันฝันว่าฉันอยากรวยในสภาวะของการจูนไม่ใช่คำว่าฝัน เป็นเลย จริงเลยพอออกจากการจูนมา โค้ชตุ๊กตาจึงบอกว่าสภาวะอารมณ์เปลี่ยนไปเลย
ใช่
เปลี่ยนไปหมดเลยเพราะว่ามันไม่เหมือนเรานอนแล้วตื่นขึ้นมาแล้วยังแบ่งแยกว่านี่ความฝันความจริงแต่การจูนเนี่ยจิตเหนือสำนึกดำรงอยู่ในความจริงพระเจ้าคือความจริง